มึงน้ำพริกผัดหมูสับดราม่าแซ่บกระปุกล้นข้าวเจ้าดังสูตรก๊อปเผ็ดนรกสูบหม้อหมดข้าวในตำนานน้ำพริกผัดหมูสับดูดวิญญาณหม้อข้าวเจ้าดังการันตีความดราม่าประทูความแซ่บครองฟีดระดับประเทศพริกผัดหมูสับเนื้อฉ่ำสูตรอาถรรพ์ที่มีแต่ดราม่าตักหาหมูไม่เจอและความแซ่บเผ็ดร้อนแบบเต็มสูบที่นรกยังต้องขอหยุดทำการชั่วคราวเพื่อต่อสายด่วนเรียกดับเพลิงกระแสความ
สุด เอาละ ที่ น้ำ เจอ สู และ
mass แบบสุดขีดถึงขั้นต้องมีวิธีเช็คระหว่างของแท้กับของคอลเซ็นเตอร์สุดดราม่าคอลเซ็นเตอร์นางบอกให้เอาหมูสับมาสับให้ละเอียดแบบนี้ละเอียดพอยังวะนางก็บอกให้สาดอีพริกแห้งเล็กกับอีพริกแห้งอ้วนลงกระทะไฟอ่อนแล้วจับผัดจนกว่าอีพริกจะออกสีสวยเดี๋ยวนะทำไมอีพริกแห้งอ้วนนางไม่แปลงร่างเป็นสีวะแล้วนางก็บอกให้เอาอีเอาเดี๋ยวนะต้องเอาอีหอมกับอีกระเทียมมาเข้าคอร์สห้องแก๊สลมควันด้วยเหรอนางบอกอีน้ำพริกสุดดราม่าคลุกกินกับข้าวทั้งโรงสีก็ยังไม่พอจริงเหรอวะสีประมาณนี้เหมือนของเขายังวะนางก็บอกให้จับอีพริกมาตำให้ละเอียดคอลเซ็นเตอร์บอกถ้าไม่ละเอียดให้ใส่ในครกอีวีแล้วตำเบอร์2 เลยนะแล้วก็ย้ายกลับมาตำที่อีครกสันเพื่อให้เคลมได้ว่าเป็นสูตรตำมือเพื่ออัพค่าตัวเหรอวะนางก็บอกให้จับตั้งกระทะไฟกลางใส่น้ำมัน3ช้อนโต๊ะอีหมูสับดราม่าซ้ำซ้อนลงไปยีหัวให้แตกตัวนางบอกพอสุกประมาณ
เอาละ และ ตั้ง เฮ้ย เอาละ พริก แล้ววะ เฮ้ย และ สุด อะไร ดาบ และ ใส่ นาง
50% ให้ใส่อีพริกอีวีสูตรคอลเซ็นเตอร์นะทำไมอีพริกอีวีมันไม่ผสานร่างกับอีหมูวะ
เฮ้ยเดี๋ยว ขอเชิญปังโคศก
เนื้อหมูพิชมีกินหมูกระทะวันละ3จะเส้นไว้ขอส่วนลดร้านบอกยังไม่รับโปรใส่หมูแค่สั่งพิชมีสไลด์เนื้อฉ่ำพร้อมปรุงสะอาดแผ่นหนาฉลองสาขาใหม่ตลาดไอยราโปรฉ่ำต่ำกว่าทุน19วัน19 ตันชมีสาขาตลาดไอยรากดที่ลิงก์หน้าไบโอเอาละใส่น้ำปลาน้ำตาลน้ำผงนัวกับจับสับหมูให้ละเอียดและผัดจนแห้งประมาณนี้
อยาก มือ แค่ หมู สด ฉลอง จัด พิ หรือ เอา ปี เสร็จแล้วจ้า
เฮ้ยจับควักลงถาดข้าวมันกระปุกแบบนี้เลยเหรอมึงน้ำพริกหมูสับดราม่าเซต
วีวะ
super combo น่ากินมากมึงน้ำพริกรสแซ่บสุดขีดทะลุทุกดราม่าแซ่บนัวเผ็ดเค็มนำเปรี้ยวหวานเนื้อหมูอัดแน่นทุกโมเลกุลแบบเต็ม
วีก็ รส ตับ
max โคตรอร่อยเลยอะหายแล้วโดนอีคอลเซ็นเตอร์ดูดข้าวหมดโรงสีแล้วเหรอวะ
ชิบ